สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปุ๊กกี้อานนท์แฟมิลี่นะคะ
กำลังเดินทางไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
วันนี้ปุ๊กจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูวันแรกที่เราเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ
Baby baby baby
ครั้งนี้ปุ๊กเลือกสายการบินเอมิเรตนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเราเลย หนุ่มๆก็พากันตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้นั่งอยู่ชั้น 2 ของสายการบิน โบอิ้งลำใหญ่ขนาดนี้แล้วทุกอย่างคือเลิศมากเลยค่ะทุกคน ปุ๊กมีความรู้สึกประทับใจมาก ปกติปุ๊กจะไม่ค่อยกล้าตัดสินใจที่จะนั่งสายการบินอื่นนะคะ นอกจากไทยแอร์เวย์แต่ครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ค่ะ หนุ่มๆก็ดีใจมาก เพราะว่า เครื่องลำใหม่ เครื่องลำใหญ่นั่งสบาย พื้นที่กว้างมากรู้สึกไม่ผิดหวังและก็ประทับใจมากค่ะ
เลยค่ะ
ที่เลือกใช้สายการบินเอมิเรตครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนเรามาถึงประเทศดูไบแล้วแพทริกกับดารอนบอกว่า โอ้โห สนามบินดูไบคืออลังการมาก ถ้าเลือกได้อยากมาหางานที่ทำที่นี่นะคะ ทุกคนดูสิ โอ้โห มันกว้างขวางมากเลยค่ะ เราต้องไปต่อรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปเข้า gate แล้วก็ไปรอที่ gate นะคะ 6 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะ land เข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ Airport นะคะทุกคน
สุวรรณภูมิ Airport แล้วค่ะทุกคน เครื่องเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็เวลา8 โมงเช้าแล้วค่ะทุกคน โอ้เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากันนะคะ
เป็นการเดินทางที่แสนยาวนานมากนะคะ หนุ่มๆก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนดูจากสภาพสีหน้าแล้วโอ้โหพระเจ้า
ได้กระเป๋าแล้วค่ะ
ตอนนี้อนนท์ก็รู้สึกว่ามาถึงปุ๊บนะคะ ไม่ถามหาอะไรถามหา ซิมการ์ดอย่างเดียวเลยค่ะ
Ja, wer mag alles?
เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไง ซิมการ์ดเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ
เออ unlimit นั่นแหละ ชมพูนะ ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ปุ๊กก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยไปซื้อของมาเพิ่งได้อาบน้ำ <laughs> ปุ๊กก็เลยจะมารีวิวให้พี่ๆดูนะ นี่มาถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ พักอยู่ใกล้ๆกับสนามบินนี่แหละค่ะทุกคน อยู่แบบข้างนอกข้างนอกไม่วุ่นวายดี นี่ก็จะเป็นสภาพห้องของปุ๊กนะคะ แล้วก็ปุ๊กจองไว้3ห้องให้พ่อให้แม่ห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องหนึ่งให้แพทริกกับดารอนนะคะ เป็นเตียงคู่ อันนี้ก็เป็นห้องของปุ๊กกับอานนท์ พาพ่อมาด้วย นี่มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นหลังห้องนะคะ เป็นระเบียงออกมาแบบนี้ ธรรมชาติเหมือนบ้านเลยค่ะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง <laughs> อุ้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็น
ตรงหลังระเบียงเนาะ
ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านอาหารไทยเป็นเรือนไทย สำหรับ ทานข้าวเช้า แล้วก็ได้เดินตอนเช้าๆ อากาศน่าจะสดชื่นดีนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มัน ค่อนข้างเขียวชอุ่ม บรรยากาศ ตัดหญ้ากลิ่นหญ้า ปุ๊กง่วงเด็กๆ เด็กๆนอนหลับค่ะ สงสารลูกมากเลยเนาะ ในเครื่องบินก็คือมันนอนไม่ได้ ครั้งนี้เราบินสายการบินเอมิเรตนะคะ มันก็ไปลงที่ดูไบ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะ 3 ชั่วโมงที่ดูไบค่ะ นี่ค่ะ เป็นร้านอาหารไทย เขามีชุดไทยให้เช่าด้วยนะ แล้วก็เช่าถ่ายรูปแล้วก็กินข้าว ทานข้าว <laughs> ต้องใส่ชุดไทยต้องแบบทานข้าว <laughs> เนี่ยค่ะ ดูดิ มีดนตรีไทยๆด้วย ดูนะ สวัสดีครับอานนท์ นี่ traditional Thai hier Frühstück Frühstück ja und dann hier kann man auch hier essen ja ดูมีเรือนไทยแบบตุมุติมิด้วยนะทุกคนนั่งทานอาหารแล้วก็ริมแม่น้ำเนี่ยค่ะ คลั่งความเป็นไทยมาก มัน die kann traditional Thai anziehen und dann die kann Foto machen hier ฮะ
Ich bin doch traditionell angezogen.
ดูดิ จะพาขึ้นไปดูค่ะ เงียบดีนะคะ แบบไทยๆเลยอะดูสินี่ โอ่งโบราณค่ะ <laughs> โอ่งโบราณ สมัยก่อนต้องมีโอ่งไว้แบบนี้ก่อนขึ้นบันไดนะคะ เพราะว่าต้องล้างเท้านะ ต้องล้างเท้า ตึกฝั่งนู้นก็จะเป็น มีหลายตึกมากเลยค่ะ นู่น อยู่ลึกอยู่เหมือนกันนะคะ ในซอยนี้ก็คืออยู่ลึกอยู่นะ ซอย 88 ค่ะ ปุ๊กก็ไม่เคยมาฝั่งนี้นะ ปุ๊กเห็นใน booking.com ปุ๊กลองบุ๊กดูเพราะว่าเห็นว่ามัน 5 ดาวมีแต่คนชมว่า เออดีลองมาพักดูนะคะ นี่ เหมือนในหนังเลยอะ่ะ เหมือนในหนังกาลเกต แม่นายกาลเกตเลยอะ่ะทุกคน ใช่เลย เหมือนที่เขาถ่ายหนังเลยอะ่ะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่านี่ เหมือนเป๊ะ เหมือนไหมคะทุกคนดูนี่ และฉากตรงเนี้ยปุ๊กจำได้เลยในละครบุพเพสันนิวาสอะโอ้ยใช่บุพเพสันนิวาสหรือเปล่า <laughs> เนี่ยใช่เลยอ่ะทุกคนใช่ใช่ใช่เลยค่ะ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่คือสามารถที่จะจองจัดงานแต่งแบบไทยๆได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะหนุ่มๆไปแล้ว มารอยายค่ะ ยายกับตายังมาไม่ถึง ทั้งวี่ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลย รอ
แบบตายหมดแล้ว
บรรยากาศตอนคืน พาหนุ่มๆมาอ่อยสาว
เฮ้ยสาว
ดูสิมาอ่อยละอ่อยละอ่อยละ
ได้ครับไม่ได้ครับ ผม
อ่อยแล้วนะคืนไฟสวยมากค่ะทุกคน ลาล่อนนำหน้าไปไหนแล้วเหรอ ตรงนี้จะเป็นบาร์ตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ มืดแล้วเขาก็ปิดแล้ว ไฟคริสต์มาส ดารอนเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยนะ มาเร็วแพทริก มันคันเฮียเอา ดูค่ะ ฮิปฮอปต้องใส่กางเกงหลุดตูด มันต้องเท่ไว้ก่อนนะ มันต้องเท่ค่ะ
ยุงเยอะจังอะ
ทรงผมก็เท่ด้วยอะไรนะทรงผมอะไรนะ มันเป็นทรงผมเขาเรียกอะไรนะอะไรนะ
Bird fight ตอนแรกผมไม่อยากได้นะ ไม่ได้อยากได้แต่ว่าช่างตัดผมมันใส่ไม่ติดเลย
<laughs> อะไรนะ ไม่ใช่ elegant เหรอ นี่ไงจิมน่ะ
เอลิกันเออนี่ไง
เออว่ะ
ลองเข้าไปดิ
แต่อายุไม่ถึงน่าจะเข้าได้หรือเปล่า
อายุต้อง
ฮะ
อายุ
เหรอ
อายุกี่
ไหนอ่านที่เขาให้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
มันเป็นบ็อกเซอร์มันต้องเข้าไป training อ่ะ ต้องไปต่อยมวย
ทรงผมไม่ถึงคริสต์มาสก็มี Merry Christmas แล้วนี่อ่ะ เอาแพทริกแพทริกไปยืนเร็ว เอาไปยืนแล้วแม่จะถ่ายรูปให้ตรงนี้ มองหน้าขึ้นมา เออ ทำแบบทำหน้าหล่อทำเป็นไหม ทำหน้าหล่อนะ ทำหน้าลามะสิ
ทำไม่เป็นเฮ้ย
ไหนคันไหนอ่ะ
Oder hier können die parken.
นี่มานี่ทางนี้ก็ได้นี่
Hier, hier, hier.
เออนี่ตรงนั้นก็ได้ เออ
รถเก่งนี่บอก
เออไม่ใช่รถกระบะกระบะ
มาแล้วคุณยายนั่นน่ะ
นะกระบะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
โอ้มานี่ก็ได้นี่ก็ได้เออ มาแล้วมาแล้วค่ะ
แม่งกระบะโคตรเท่
กระบะกระบะกระบะมาแล้วเว้ย
อื้อหื
ยังเฟี้ยว
แม่ง
อ
เราก็ต้องรอคน ออกมาจากรถ
Guck mal, die neue Klappe hinten am Auto, geil, oder?
เออ โอ้ die Auto so smart
แล้วจะเอารถนี้กลับยังไง
Komm, gehen wir hin.
กลับมาของบ้าน
มาทางนี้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  มาทางนี้ดิโอ
เออว่ะ จะนั่งหลังยังไงวะ
้ยก็ยิงตูดกัน
กูไม่นั่งรถนี้กลับ
Kein Unfall bauen.
เราบินกลับนะครับ
เออนี่นี่นี่ นี่
Kein Unfall.
มาอีกแล้ว
Mama.
เอ้ยตาเล็กตาเล็กตาเล็ก
นั่งหน้าเลยพี่นั่งหน้าเลย
หอมแดง พลังงานแดง
อาพิลัน
พี่ปูสวัสดีครับ
แดง
ปลอดภัยแล้ว
<laughs> สาธุสาสาธุ
Ja. Ah,
เนี่ยจ้ะ
Nur hoffentlich kriegen wir die runter, gell? Wenn
เอ้ยตกมกตกใจขึ้นเครื่องมากก็ขอให้มาอยู่น้ำเนื้อน้ำตัวเด้อขวนเอ้ย รักสมรักษาให้ปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงเด้อบันเด้อหอดเมืองไทยแล้วสาธุ
ตื่นเช้ามาแล้วนี่ก็คือภารกิจแรกของพวกเรานะคะ วันนี้ปุ๊กจะพาครอบครัวและอานนท์และลูกๆไปเที่ยววัดอรุณกันค่ะ จะเป็นครั้งแรกของทุกคนเลยนะคะ รวมถึงปุ๊กด้วยนะคะ ปุ๊กก็จะแต่งชุดไทยแล้วก็ให้อานนท์แต่งชุดไทยด้วย พ่อกับแม่ก็แต่งด้วยนะคะ แต่ว่าเด็กๆไม่ยอมแต่งค่ะทุกคน มันไม่คูลมันไม่เท่เนาะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ พวกเราแต่งชุดไทยแล้วก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งเป็นภาพครอบครัวอบอุ่นนะคะ
แล้วค่ะทุกคนไปได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะคะว่าวัดอรุณจะสวยงามดังคำร่ำลือที่เขาพูดกันหรือเปล่า
ดูพ่อกับแม่ไหมข้างหน้า เนี่ยสองคนนี้น่าจะใส่ชุดนะ
Aber hier ist der lange Bruder, Mimi.
ฮะ
Sehen wollte.
อยาก
Was ist hier?
โอ้โฮ ชุดเสด็จพ่อนะคะ โอ้โฮ อลังการมากนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน พ่อกับแม่ไม่เคยแต่งชุดไทยนะคะ แล้วช่างก็จับพ่อกับแม่แต่งชุดไทยมาเป็นแบบนี้นะ สวยอลังการมากเลยค่ะทุกคน
Können die mitgehen?
แดดประเทศไทยนะคะ อานนท์ด้วยความที่อยากหล่อแล้วก็บ่นด้วยนะว่าแดดร้อนมาก ทำไมฉันต้องมาใส่ชุดอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าฉันก็ไม่อยากถอดชุดนะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่ฉันอยากใส่ ใฝ่ฝันที่จะใส่มานานมากแล้วนะคะ ก็อดทนต่อไป ตอนนี้ก็หน้าแดง <laughs> ทุกคน <laughs> รอพ่อกับแม่แต่งถ่ายรูปอยู่นะคะ โอ้โห พระราชินีกับราชาสร้างเป็นคู่สร้างคู่สมกันเหลือเกินค่ะ ตากับยายก็สวีทวีดวิวกันนะคะ แพทริกก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ ทั้งหลานทั้งลูกนะคะ ตอนนี้ก็พากันขำหน้าดูนะคะ ขำตากับยาย เอาถึงคิวดารอนแล้วค่ะ มาช่วยแม่ค่ะ อยากให้แม่ออกมาสวยนะคะ ภาพจะออกมาสวยเพราะลูกนี่แหละค่ะ เอา 1 2 3 เอาตากับยายขำใหญ่เลยนะคะ โยนอะไรแบบนั้น เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะลูก โอ้ยเนาะ ดารอน อ่ะ มาค่ะ โยนใหม่อีกรอบหนึ่งจะได้หรือเปล่าเนี่ย คนภาคนี้ก็พูดเหมือนเก็บตกเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> เอา 1 2 3 โยนเลยค่ะ โอ้ย สวยงามมาก ได้ภาพออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะทุกคน พอลูกโยนให้แม่เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นคิวพ่อบ้างแล้วนะคะ คอยดูภาพจะออกมาสวยเหมือนที่ลูกโยนหรือเปล่านะคะ เอา 1 2 3 โอ้โห นิ่มนวลนะคะทุกคน เอาใหม่ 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 โยนอีกรอบนึงนะคะทุกคน เอาทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ยังไม่จบเนี่ย เธอให้ฉันมาทำอะไรแบบนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โยนแล้วโยนอีกไม่ได้สักทีนึง อานนท์ก็คงจะคิดบ่นอยู่ในใจนะคะทุกคน แต่ว่าก็ทำหน้าที่ของเขาต่อไปนะคะ โยนอีกรอบนึง จบสิ้นภารกิจ
ทำเอง
ต่อไปเราจะมาทำการถ่ายรูปกันนะคะ พร้อมหน้าครอบครัวอบอุ่นของเรานะคะ ตอนนี้อานนท์ก็เหงื่อโซกมากเลยค่ะ ทั้งร้อนทั้งแดดนะคะ แต่ปุ๊กจะบอกได้เลยว่าวัดอรุณเป็นการที่มาเที่ยวคุ้มค่ามากเลยค่ะ สวยงามอลังการดั่งคำร่ำลือจริงๆนะคะ ฝรั่งหลายคนที่มาเที่ยวประเทศไทยต้องได้เข้ามาเที่ยววัดอรุณนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะพูดถึงวัดอรุณในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่าวัดอรุณเป็นวัดที่สวยงามมากในประเทศไทยนะคะ ใครที่ได้มาเนี่ยจะต้องอึ้งแล้วทึ่งกับฝีมือของคนไทยเลยนะคะ ดูตรงนี้ทุกคนเขาแกะสลักมาออกมาสีสันแบบสวยงามมากค่ะ ตะลึงเลยนะคะ ชาวต่างชาติมาเห็นนี่คือตะลึงเลยค่ะ ขนาดปุ๊กเป็นคนไทยนะ ปุ๊กยังตะลึงกับฝีมือของคนไทยนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคน ได้เวลาพระเอกนางเอกจะสวีทวีดวิวกันแล้วนะคะ ถ่ายรูปคู่พรีเวดดิ้งแบบเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ เพราะว่างานแต่งของเราเราไม่ได้ใส่ชุดไทยนะคะ ทุกคนเราจะใส่แบบชุดสีขาวริมทะเลแบบนี้เป็นสไตล์ชาวตะวันตกนะคะ จะไม่ได้ใส่ชุดไทยแต่งงาน เราก็เลยมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปอยู่ที่วัดอรุณนะคะ ส่วนพ่อกับแม่ก็โอ้โหสวีทกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือนางดีใจมากได้มาถ่ายรูปคู่กันนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็อยู่กินกันมา มีลูกทั้ง3คนยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะคะ ดูคุณพ่อก็ยืนดูคุณแม่ถ่ายรูปนะทุกคน โอ้ยจะหวานไปถึงไหนนะสองคนนี้เนี่ย หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะพาอานนท์แล้วก็ครอบครัวข้ามฝั่งไปที่วัดโพบ้างนะคะ อานนท์เขาอยากไปวัดโพมากๆนะคะ เคยเล่าให้ปุ๊กฟังหลายครั้งแล้วว่าในฝันของเขาอ่ะเขาอยากไปวัดโพมากๆ อยากไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์นั้นนะคะ เพราะว่าเขาเคยเห็นตั้งแต่เขาอายุ10ขวบ แล้วเขาก็มีความฝันว่าอยากจะมาเที่ยววัดโพ ทุกครั้งที่เขาพูดถึงเมืองไทยเขาจะพูดถึงวัดโพเป็นต้นๆเลยค่ะ แล้วนี่เราก็ได้มาถึงวัดโพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาอานนท์เข้าไปชมด้านในกันค่ะ ภารกิจของเราวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความสุขกันทั่วหน้านะคะทุกคน ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรานะคะ ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน วันนี้ปุ๊กต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณแล้วก็รัก FC ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ